ทางสะดวกออกมากันได้เลยครับ คุณแม่ผู้รวยอู้ฟู่ออกมาแล้วจ้า พรุ่งนี้รูปเมฟกับลูกชายจะแพร่กระจายไปทั่วบ้านทั่วเมือง หนูน้อยคนนี้กลายเป็นดาราไปเรียบร้อยแล้ว ส่วนคุณหมอก็คู่ควรกับทิปเป็นอย่างงาม ถึงเวลาที่คุณพ่อจะได้พบกับลูกน้อยแล้ว แต่กฎก็คือกฎนะครับ เดี๋ยวก่อนเควิน เราจะต้องตรวจสอบความปลอดภัยก่อนครับ ผ่านครับ คุณเข้าไปได้ครับ ดอกไม้ของคุณครับเมฟ คนสวยของผม เราคือครอบครัวใหญ่แล้วนะ และแล้วก็ได้เวลาที่ครอบครัวสุขสันต์จะต้องกลับบ้าน อุ้ยตื่นเต้นชะมัดเลยอ่ะอดใจรอคิมออกจากห้องไม่ไหวแล้วเนี่ย เย้ในที่สุดก็ออกมาแล้ว นี่คือลูกสาวของคุณค่ะ ยินดีด้วยนะคะคุณพ่อ ควรมีอะไรตอบแทนคุณหมอด้วยนะคะ
Oh.
เราก็ทำกันแบบนี้แหละ การ์ดขอบคุณก็พอแล้วล่ะเนาะ โอ้โห ช่าง create อะไรขนาดนี้
อะฮะ
แล้วก็ฟรีซะด้วยสิ นี่คือของคุณนะครับคิม ไม่จำเป็นหรอกค่ะ เก็บไว้ทำสลัดดีกว่าเนอะเดนิส <laughs> ปะปะเรากลับบ้านกันดีกว่า
Okay.
แม่ๆออกไปช้อปปิ้งกันสนุกสนานกันใหญ่ ได้เวลาเลือกรถเข็นกันแล้ว ว้าว ดูรถพวกนี้สิ
Wow.
หนูน้อยผู้ร่ำรวยต้องได้รถเข็นที่แพงที่สุด ก็อย่างเช่นรถเข็นทองคำคันนี้ยังไงล่ะ
Hmm.
รถเข็นทองคำคันนี้สงวนสิทธิ์เอาไว้สำหรับลูกค้า วี ไอ พีเท่านั้นนะคะคุณลูกค้า
Hmm.
ไม่ค่ะ คุณไม่เข้าใจหรอกค่ะฉันต้องการรถเข็นที่มันอลังการงานสร้างมากกว่านี้ค่ะ
No.
เรื่องเงินอ่ะไม่ต้องห่วงเลยนะคะ
Wow.
ขณะเดียวกันคุณแม่ก็ต้องเลือกชุดให้กับลูกน้อยไปด้วย บริการน่าประทับใจจริงๆเลย รถเข็นเวอร์ชันอลังการงานสร้างมาแล้วค่ะคุณลูกค้า
No way.
หลังคาฝังเพชร โบด้วยทองคำ รถเข็นอลังการงานสร้างของจริง แต่เมฟรู้เรื่องความหรูหราเป็นอย่างดี
No.
ไม่ค่ะยังไม่พอ
Uh-huh.
ฉันอยากจะได้อะไรที่มันดูแพงแพงๆมากกว่านี้ค่ะ ความต้องการของลูกค้า วี ไอ พี ต้องได้รับการตอบสนอง ลวดลายธนบัตรกับโลโก้สุดหรูหราจะช่วยคุณได้ ว้าว มันจะต้องอย่างนี้สิคะ ภารกิจสำเร็จ หนูน้อยหัวเราะร่าเริงแล้ว ส่วนคิมก็กำลังมีปัญหาหนัก ร้านนี้ไม่มีรถเข็นสำหรับหนูน้อยถังแตกเลยเหรอคะ
Oh.
แต่คิมคิดอะไรดีๆออกแล้วล่ะ คุณขาตามมาสิคะ อันนี้ช่วยอุ้มแป๊บหนึ่งนะคะ เอาข้าวของออกไปให้หมดเลย แล้วเราก็จะได้รถเข็นเด็กที่ดีที่สุดในโลกแล้ว เออว่าแต่คันนี้คิดราคาเท่าไหร่ล่ะคะ เออเอาไปเถอะค่ะคุณลูกค้า รับรองลูกของคุณจะต้องชอบมากแน่ๆ อุ๊ย ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ลูกรักจ๊ะจ๋า แม่พามาเจอใครเอ่ย หุ่นยนต์พี่เลี้ยงของลูกยังไงล่ะ น่ารักน่าชังใช่ไหมล่ะฮะ มาเรามาลองใช้เทคโนโลยีอันล้ำเลิศอันนี้ดีกว่า ว้าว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 ได้ผลจริงๆด้วยอ่ะ
Wow.
ง่ายเพียงปลายนิ้วเนอะ อ่า ทีนี้ก็เริ่มทำงานได้แล้วนะ คุณแม่พี่เลี้ยง
Yay!
หุ่นยนต์ก็จะกล่อมหนูน้อยให้นอนหลับ ส่วนแม่ก็ต้องไปพักผ่อนเหมือนกัน การได้เป็นแม่คนนี้ทำให้รู้สึกดีจริงๆเลย แต่ว่าเมฟดูเหมือนจะลืมอะไรไปบางอย่าง จะให้หุ่นยนต์เก็บไม่ได้นะ เสียงดังเอะอะอะไรกันเนี่ยพายุเข้าอย่างนั้นเหรอจ้าจ้าแม่มาแล้วจ้าหนูน้อยมามาโอโอมาหาแม่แล้วเข้าโอ้ยการเป็นแม่คนนี้มันไม่ได้ง่ายเลยแฮะไว้วางใจพี่เลี้ยงไม่ได้เลย ส่วนคุณแม่ถังแตกนั้นไม่ต้องพึ่งพาเทคโนโลยีใดๆอย่าร้องไห้เลยนะจ้าลูกรักจ้าจ๋าแขนของแม่ชักจะล้าแล้วสิการกล่อมเด็กน้อยให้หลับนั้นคือการออกกำลังกายที่ดีนี่เองโอ้โหพลังกล้ามแขนแต่กลางคืนไม่ได้หลับไม่ได้นอนก็เหนื่อยเอาเรื่องเลยเนาะ นี่อีกแล้วเหรอลูกงั้นลองวิธีใหม่ๆกันดีกว่า ลูกรักจ๋าเดี๋ยวให้พ่อกล่อมลูกนอนนะจ๊ะโอ้โหลมแรงชะมัดเลยแบบนี้ก็น่าจะใช้ได้อยู่แหละฝันดีนะจ๊ะลูกรักของแม่ ทีนี้ก็มาเพิ่มกำลังขากันบ้างอุ้ยอัจฉริยะจริงๆเลยเราเนี่ยในที่สุดการกลนแก้ไม่หายของพ่อก็มีประโยชน์กับเขาสักทีว้าวคุณแม่นี่ฉลาดจริงๆเลยโดยเฉพาะเมื่อไม่มีเงินจ่ายค่าจ้างด้วยแล้วล่ะก็ วันนี้คือวันหยุดของคุณแม่แม่นั่นก็แปลว่าหนูๆจะต้องอยู่กับคุณพ่อขอให้สนุกสนานนะคะคุณพ่อเจอกันตอนเย็นนะจ๊ะบ๊ายบายโอ้ว้าวลูกๆของเรานี่น่ารักกันมากๆเลยเนาะแต่เราจะทำยังไงกับพวกเขาดีล่ะเราไม่รู้อะไรเลยว่าแต่กลิ่นตุๆนั่นมันเออโอ้ยหายนะบังเกิดแล้วได้เวลาสวมหน้ากากป้องกันแล้วล่ะ รู้ละเราจะต้องเปลี่ยนผ้าอ้อมนี่แหละงานหินสุดๆมาเรามาทำตามคำแนะนำกันเถอะเนาะ แต่ว่าก่อนอื่นจะต้องถอดของเก่าออกก่อน ระวังด้วยนะอย่าให้เลอะเทอะล่ะโอ้โหโดนกระสุนน้ำโจมตีไม่หยุดเจ้าอย่างนี้ใช่ไหมฮะหนูน้อยเล่นมาก็เล่นกลับไม่โกงแต่เควินนั้นแพ้สลับค่ะว้าว <laughs> เพื่อนเอ้ยเพื่อน ดูแล้วก็จดจำเอาไว้นะที่นี่ก็ห่อตัวของเด็กแต่มันเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ทำไมจะต้องใส่เสื้อผ้าให้เด็กเยอะจังเลยเนี่ยและแล้วความช่วยเหลือก็เข้ามาแม่แม่เบื่อการช้อปปิ้งซะแล้วล่ะได้เวลากลับมาช่วยป้าป๋าแล้วโอ้โหดูท่าจะยุ่งเหยิงไปหมดเลยเนาะ มามาอย่าร้องไห้เลยนะจ๊ะลูกรักของแม่แต่ดูท่าวันนี้หนูน้อยรวยอู้ฟู่จะอารมณ์ไม่ค่อยจะดีนักส่วนผู้ชมก็ไม่ค่อยจะ happy กันสักเท่าไหร่ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยแล้วจะดูหนังรู้เรื่องได้ยังไงกันล่ะเนี่ยซึ่งเมฟนั้นก็มีวิธีแก้ปัญหา จุกนุ่มหลอกประดับเพชรพลอยช่วยได้เสมอ อ่าในที่สุดก็เงียบได้สักที แต่หนูน้อยนั้นไม่ยอมแพ้ง่ายๆเขาไม่ได้อยากจะได้จุกนมหลอกสักหน่อย เดี๋ยวนะนี่มันเอ่อจุกนมทองคำนี่ ทางเพชรซะด้วย เออเยี่ยมไปเลย แต่เกิดการจลาจลในกลุ่มผู้ชมเข้าแล้ว เดี๋ยวเมฟจะแก้ปัญหานี้เอง นี่ค่ะเอาเงินไปเลยค่ะนี่คือการรับผิดชอบต่อสังคมนะคะแต่บางครั้งเงินก็ช่วยอะไรไม่ได้หรอกนะ เมฟคงจะต้องกลับมาดูหนังวันหลังซะแล้วล่ะ โอ้ยผู้คนนี่ใจร้ายกันจริงๆเลยแต่ยังเหลือหนูน้อยในโรงหนังอีกคนนึงและเขาก็จะเริ่มร้องไห้แล้วเหมือนกันแล้วจะทำยังไงต่อดีล่ะเนี่ยแต่ผู้ชมคนอื่นๆก็ใจร้ายกับหนูน้อยสุดน่ารักไม่ลงซะด้วยสิโอ้ยน่าเกลียดน่าชังจังเลยทุกคนครับฟังทางนี้นะครับนี่คือกฎนะครับเสียงดังเอะอะอะไรกันล่ะเนี่ยเดี๋ยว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 นั่นใครกันล่ะเนี่ยโอ้ยน่ารักน่าชังเสียจริงหนูน้อยอ๋อหนูน้อยคงไม่ชอบเสียงดังนั่นเองสินะงั้นเราลดเสียงลงหน่อยดีกว่าเนาะอ่าเรียบร้อยแล้วจ้าหนูน้อยจะจ๋อดูหนังให้สนุกเลยนะครับ
Oh.
โอ้ยแย่แล้วสิลูกชายของเมฟนั้นป่วยเข้าแล้วส่วนคิมก็มีข่าวร้ายเหมือนกัน แต่ไปหาหมอคงแพงน่าดู อ่ะรู้ละโทรหาคุณยายดีกว่า ฮัลโหลแม่ขามาที่นี่ด่วนจีเลยนะคะจ้าจ้าจะรีบไปเดี๋ยวนี้แหละจ้าลูกรักของแม่คุณยายพามาช่วยเหลือแล้วจ้า มาแล้วจ้ามาแล้วคนไข้ตัวน้อยๆอยู่ที่ไหนล่ะจ๊ะมาเรามาเริ่มรักษากันเลยดีกว่าแต่ว่าก่อนอื่นจะต้องกล่อมเด็กน้อยไล่โรคภัยไข้เจ็บก่อนแล้วก็ตามด้วยวิธีรักษาที่ได้ประสิทธิภาพสูงสุดกะหล่ำปีรักษาได้ทุกโรค เชื่อยายเถอะนะน่ารักเพราะยายคือผู้เชี่ยวชาญแต่ว่าหนูน้อยนั่นก็เงียบลงอย่างมหัศจรรย์แถมอาการอาหารไม่ย่อยก็ยังดีขึ้นอีกด้วย แต่แม่นั้นไม่ค่อยจะมั่นใจวิธีโบราณโบราณสักเท่าไหร่เราต้องการการรักษาที่แท้จริงคุณหมอขามาให้ไวเลยนะคะ บริการของคนร่ำรวยนั้นว่องไวเสมอ คนไข้อยู่ที่ไหนล่ะคะ อ้าวหมอมาแล้วล่ะคะ หนูน้อยอาการไม่ค่อยจะดีเลยค่ะหมอ มาเราเริ่มสแกนกันก่อนเลยดีกว่าเนาะ ชัดเจนเลยค่ะหนูน้อยเป็นไข้หวัดค่ะคุณแม่ มาเรามาลงมือรักษากันต่อดีกว่า อุปกรณ์ก็พร้อมแล้ว ว้ายหมอคะเราไม่ได้คุยกันเอาไว้แบบนี้นี่คะค่ะเข้าใจแล้วค่ะคุณผู้หญิงคนร่ำรวยนี่แม่เรื่องมากซะจริงๆคิมคือความหวังเดียวของเธอซะแล้วล่ะฮัลโหลพลักช่วยฉันด้วยจีใจเย็นๆก่อนนะเมฟได้ได้เดี๋ยวฉันจะไปเดี๋ยวนี้แหละแม่ขาช่วยหนูด้วยค่ะเหตุฉุกเฉินค่ะแม่คุณยายรู้งานเป็นอย่างดีจ้าเธอรับรู้ได้ว่ามีเด็กป่วย
อะฮะ
เขาต้องได้รับการรักษาอย่างเร่งด่วน เราจะต้องใช้กะหล่ำปี เออมันช่วยได้จริงๆเหรอคะแม่ไม่ต้องห่วงไปหรอกจ้าเพื่อนรักนี่แหละของจริงเสียงจริงแน่นอนอยู่แล้วหนูน้อยพลอยหลับไปแล้วฉันยังโตเสียงดังลั่นเลย <laughs> เย้หนูน้อยอาการดีขึ้นแล้วไม่เป็นไรหรอกจ้าสาวๆ วันนี้คิมมาเยี่ยมเพื่อนรัก แต่ก็ดูเหมือนว่าเมฟกำลังจะยุ่งอยู่นะสิ เธอกำลังคัดเลือกพี่เลี้ยงที่ดีที่สุด โอ้เรื่องนี้ก็น่าสนใจดีแฮะผู้เข้ารับการคัดเลือกคนแรกมาโน่นแล้วไง เธอสอบตก คนนี้ไม่มีอะไรดีเลย โถใจเย็นๆก่อนนะเมฟเธอจะต้องหาพี่เลี้ยงที่ดีที่สุดได้แน่เชื่อดิ ใช่ ฉันเจอแล้วนี่ไงคิมเธอเป็นพี่เลี้ยงให้หน่อยนะนะนะนี่เธอจะบ้าหรือเปล่าอย่าแม้แต่จะคิดเชียวนะแล้วถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้ล่ะเอ๊ะไอเดียนี้ก็ไม่แย่นะโอเคจ้ะตกลงจ้ะเมฟ
Uh-huh. No. Uh-huh.
<laughs> เดี๋ยวฉันดูแลหนูน้อยนี่ให้เอง และก็ดูเหมือนว่าหนูน้อยผู้ร่ำรวยจะเป็นนักชิมตัวยง หนูไม่ชอบข้าวโอ๊ตอย่างนั้นละจ๊ะ ส่วนลูกน้อยของเมฟนั้นก็ดูจะมีความสุขสุดๆไม่มีอะไรจะต้องเป็นห่วงเลย แน่นอนอยู่แล้วว่าคิมจะต้องเอาอยู่ <laughs> คุณแม่เมฟจะต้องพักจากเรื่องผ้าอ้อมสักหน่อย ส่วนคิมนั้นหูแทบจะบอด และแล้วก็ได้เวลาที่เมฟจะต้องกลับบ้านสักทีเธอมีพลังเต็มเปี่ยมแล้วล่ะ แต่ว่าคิมนั้นชักจะเหนื่อยแล้วล่ะ <laughs> ฝันดีนะจ๊ะคนรักคนเลิฟ
Mm.
วันนี้รายงานสภาพอากาศไม่ค่อยจะดีเลย
Oh.
อากาศจะหนาว หนาวหนาวมากๆเราจะต้องทำให้ลูกน้อยอบอุ่นซะแล้วล่ะอ่าเธอว่าถุงเท้าแบบนี้ดูเป็นยังไงบ้างหรอทำมาจากขนยูนิคอร์นเชียวนะเนี่ย จะซื้อถุงเท้าไปทำไมในเมื่อถักเองก็ได้ มันก็มักจะได้ผลเสมอแหละ ถัก knitting มันตกยุคไปแล้วจ้ะคิมจ๋า ยุคนี้มีเงินซื้ออะไรก็ได้งั้นฉันสั่งถุงเท้าดีกว่า แต่คิมไม่ได้คิดแบบนั้นเธอก็มีไม้ถัก knitting อยู่แล้วนี่นาเมฟได้ถุงเท้าสุดกิ๊บเก๋มาแล้วจ้าส่วนคิมก็ตามมาติดๆเธอถักได้อย่างว่องไวเร็วเข้าลองใส่เลยสิอุ้ยน่ารักน่าชังจังตอนนี้เท้าลูกน้อยของเราอุ่นแล้วสินะ
Yay! Wow.
เมฟกำลังทำอาหาร อ้าวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเธอกำลังเช็ดโทรศัพท์ต่างหากแล้วส่วนมื้อเที่ยงของลูกชายก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเชฟไปที่สำคัญคือต้องให้คำแนะนำที่ถูกต้องเป๊ะๆคนอย่างพอดีแต่ว่าอย่าเขย่านะเอาพออุ่นอย่าให้ร้อนเกินไปซะล่ะแล้วทำให้แวววาวด้วยนะแล้วเชฟก็จะลงมือทำอาหาร
Okay.
อาหารของเด็กคือเรื่องใหญ่สุดๆส่วนกล้องพี่เลี้ยงก็แสดงออกมาว่าหนูน้อยนั้นกำลังนอนหลับปุ๋ย เมื่อเขาตื่นขึ้นมาก็จะได้ดูดนมอันล้ำค่าอันนี้ ส่วนแม่ถังแตกก็เลี้ยงลูกโดยวิธีสุดแสนจะธรรมดาจะสนใจกล้องพี่เลี้ยงไปทำไมกันล่ะในเมื่อกระจกธรรมดาธรรมดาก็ใช้การได้อย่าไปไหนนะจ๊ะลูกรักของแม่แม่แค่ออกไปแป๊บเดียวเองระบบการทำงานของกระจกนั้นทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมหนูน้อยอยู่ในการดูแลเสมอเอาละจ้ะเรามาทำมื้อเที่ยงกันต่อดีกว่านมคืออาหารที่ดีที่สุดสำหรับเด็กทารก
Ah.
แต่ขวดนมกระดาษลังพังอีกแล้วต้องเริ่มใหม่ทั้งหมดเลย
Oh. Ah.
คืนนี้คิมกับเดนนิสมีแขกมาเยี่ยม ปาร์ตี้วันเกิดของเด็กๆนั่นเองจ้า อายุครบหนึ่งเดือนแล้วนะจ๊ะ และทุกๆอย่างก็ดูเรียบร้อย เมฟกับเควินก็มานู่นแล้ว ทันเวลาพอดีพอดีเป๊ะเลย แขกผู้รวยอู้ฟู่เอาของขวัญราคาแพงริบหลิ่วมาด้วย แต่ว่าก่อนอื่นมาเปลี่ยนแปลงอะไรกันสักหน่อยดีกว่า ไม่เอากระดาษลังนะจ๊ะ
Wow!
จะต้องทองคำเท่านั้นจ้า และแล้วก็ถึงเวลาแลกของขวัญจะสนใจเรื่องราคาของไปทำไมกันล่ะ สิ่งสำคัญคือเรามาเจอกันต่างหากเล่าเนาะ เพื่อนๆจ๋า เรามาถ่ายรูปกันดีกว่ามะ เอาสิเอาเยี่ยมเลย เอายิ้มหน่อยจ้า เราคงจะจำปาร์ตี้วันนี้ไปอีกนานแสนนานเลยล่ะเนาะ <laughs>